ไอ้เหี้ย พลท่าพลจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อะไร
จริงๆ
คลองหลอดที่มึงยืนต้นไหน
<laughs> ต้นเดียวกับมึงไงเหี้ย
กูจะเป็นคนด่าไอ้โป้คนแรกนะ นะหนึ่ง ก็ตอนนี้นะครับบอกเลยสัตว์ตอนนี้กูมาถึงหน้าบ้านเฮียโป้แล้วนะฮะมึงดูเฮียแล้วแม่งคนเยอะมากไอสัตว์อยู่ในบ้านตอนนี้นะ กูไม่รู้นะไอสัตว์ว่าจะโดนตีนหรือโดนเฮียอะไรกูยังไม่รู้นะกูบอกก่อนเดี๋ยวเราเข้าไปที่บ้านไอสัตว์แม่งเปิดประตูรอ เหมือนมันจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าไอเฮียใจกูตุ๊ตุ๊ตอมตอมไอสัตว์ เฮ้ยเฮียโป้งอยู่ป่ะไอสัตว์
ไอ้เบาเว้ย เฮ้ยมาใหม่วะ
ไอ้มาหาใครวะ
เฮ้ยคุยอะไรเนี่ยฮะไอ้หงอก
เฮ้ยกูมาดีไอสัตว์กูมาดีไอเหี้ยกูมาดีกูมาดีกูมาดีไอ้หน้าหีใจเย็นไอสัตว์
ไอ้หน้าหีไอ้สัตว์เอ้ย
เดี๋ยว
งอกใจเย็น
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหมาไอ้สัตว์หมาหมาไอ้เหี้ย
คนอย่างมึงไม่ต้องถึงมือกูหรอกให้หมากัดก็ตายหาแล้ว ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นไปนะ
กูขอมาหายโป้แป๊บนึงมึงเข้าใจป่ะไอ้เหี้ยกูขอเวลาไอ้สัตว์ไอ้หน้าหีใจเย็น
มีธุระอะไรแล้วมีธุระอะไร
ๆก็กูอยากมาไอ้สัตว์กูอยากมากูมาหายโป้แป๊บเดียวเดี๋ยวกูก็กลับ
เสียงเบาหน่อยดิ บ้านเขาหลับ
ร้อนหน้าแม่งเลย ผมขอเข้าไปหาเสี่ยโป้หน่อยครับ นะ
พูดดี ไปดีๆไปดีๆไป
เย็ดมือก็มา
อย่ามาเก่งแถวนี้อย่ามาเก่งแถวนี้
ไอ้เหี้ยมึงดูหมาก่อนไอ้ดัดมึงดูหมาก่อน แม่งพวกมึงมายืนเหี้ยส้นตีนอะไรเนี่ยกันเยอะแยะไอ้สัตว์
เขามีคนเฝ้าบ้าน
มึงจะมาเฝ้าเหี้ยอะไรโป้มึงตั้งเยอะแยะไอ้สัตว์เนี่ย
ลุงดูข้างหลังมันมีกล้องวงจรปิดด้วย
เดี๋ยวไอ้สัตว์เดี๋ยวกูค้นบ้านแม่งเลย ไอ้เหี้ย ซองพับป่าไอ้สัตว์ นี่มึงเอาไปแจกแล้วหาเงินเข้ากระเป๋าใช่ไหมไอ้สัตว์กูว่าแล้วไอ้สัตว์รวยเพราะอะไร ซองพับป่าไปแจกไอ้สัตว์ คือสรุปมึงบอกไอ้โป้มึงบอกคืออะไร
เขาเอามาให้ผมใส่
เอามาให้มึงใส่แล้วหามาเหี้ยอะไรเยอะแยะขนาดนี้
ก็ไม่รู้เขาเอามาให้ใส่ผมก็ไม่ได้ค่อยได้ใส่อยู่แล้วซองพวกนี้
ไหนๆมึงก็เจอแล้วใส่ไปทั้งพันเลย
กูไม่มีตังค์กูไม่มีตังค์ ไม่กูเป็นกรรมการพอ กรรมการพอ
ที่มีกล้าเข้ามานี่มีลุงคนแรกเลยนะ
ก็กูหลอกไอ้โป้มึงดูไอ้สัตว์เฮ้ยแต่มึงบอกตรงไอ้สัตว์เหี้ยโป้มึงไลฟ์สดอ่ะมึงไปเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ไอ้สัตว์มีเงินแต่มึงไม่เปลี่ยนโทรศัพท์
ไม่
มึงขี้เหร่มากโป้ในกล้อง
เราตัวจริงเราหล่ออยู่แล้วเราไม่ต้อง
ทุยไอ้สัตว์พอกูพูดปุ๊บแม่งยกหางไอ้สัตว์ก็กูหล่อไอ้โป้ก็กูหล่อไอ้โป้ก็กูหล่อไอ้โป้ ขอขีดหน้ามึงทีได้ไอ้สัตว์
เดี๋ยวลุงโดนส้นตีน
มึงไลฟ์อยู่เหรอเนี่ย
ใช่ผม
อ่ะกี่คนอยู่
18,000
18,000เอง ช่วยกันแชร์หน่อยเดี๋ยวว่าลุงคนที่โดนกระทืบไปวันนี้
ไอ้สัตว์
โดนอยู่แล้วก่อนออก
มึงพวกมึงดูแล้วมึงแชร์เหี้ยนะไอ้หน้าหี
วัวนี่มีกี่ตัวในฟาร์ม
ตอนนี้มีวัวอยู่200กว่าตัวกูต้องมาถามมึงเนี่ยไอ้เหี้ย ตอนนี้มีวัวอยู่200กว่าตัวครับแล้วก็ลุงโทนี่ฟาร์มเพชรบูรณ์ใครที่ไปเพชรบูรณ์ไปเที่ยวเขาค้อแวะหาลุงโทนี่ได้ลุงโทนี่ฟาร์มอยู่อำเภอเมืองตำบลท่าพลนะฮะตำบลท่าพลจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อะไร
ไม่มีอะไร
อะไรมึงส่งซิกอะไรพ่อ
ไม่มีอะไร
มึงส่งซิกอะไร
ส่งซิกเฉยๆ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูรู้สึกไม่ปลอดภัยอ่ะ
ลุงรู้ไหมลุงเข้ามาเนี่ยบุกรุกอ่ะ
เฮ้ย
บุกรุกนะบุกรุกแล้วแถมนี่
มันโวยวาย
นี่ที่ส่วนบุคคลนะซอยนี่มันที่ส่วนบุคคล แล้วลุงโวยวายเนี่ยคนเนี่ยเขาไม่พอใจเขามาเต็มหมดแล้วนั่นแหละ
โป้ไอ้เหี้ยคือแบบ
แค่คำว่าไอ้เหี้ยนี่ลุงก็ตายไปครึ่งตัวแล้ว
กูจะพูดเหี้ยอะไรให้โป้ไม่ได้เลยใช่ไหมสัตว์ฮะ พวกมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยคือมึงจะไปนับถือเหี้ยอะไรมากมายเหี้ยโป้เนี่ยฮะ
เราเป็นคนดี
เดี๋ยวกูเคลียร์มึงก่อนมึงไปเมืองเลยกูเห็นไปเมืองเลย จ่ายไปเท่าไหร่
เขาให้บริจาค3 ล้านไม่ใช่เงินผม
แล้วเงินมึงออกเท่าไหร่โป้
เงินผมไม่ออกเลย
เดี๋ยวกูให้มึงไปบริจาค
เท่าไหร่ลุง
200 200เฮ้ยพวกมึงกูมาหาพวกมึงควรจะต้อนรับกูเนี่ยแม่งถล่มกูอย่างเดียวเลย
ต้อนรับอยู่แล้วข้าวหาแดกเองที่อะไรหาแดกเอง
โป้กูหิวข้าวมีอะไรแดกปะ
ก็หาแดกเองเดินออกไปปากซอย
มึงดูไอ้สัตว์โป้กางเกงมันไอ้เหี้ยเจเจปลอมอีกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยใส่เจเจปลอม
แล้ว ไอ้อะไรนะไอ้ตัวที่มันบอกจะตบลุงอ่ะไอ้ที่จะตบลุงอ่ะเบอร์หนึ่งประเทศไทยอ่ะ
อ๋อไอ้แจ็คไอ้สัตว์
ฝากไปบอกไว้นะมึงไม่มารายงานตัวนะมึงจะตบตัวลายนะเขาตามหามึงกันอยู่นะ
ไอ้แจ็คกูไม่รู้เรื่องไอ้สัตว์แล้วแต่มึงนะไอ้แจ็คไอ้สัตว์กูไม่เกี่ยวนะไอ้เหี้ย
ตามหาตัวมึงอยู่
NaheeChannel ครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วย นาฮี NAHEE นาฮี Channel นะครับช่องเพิ่งได้แสนกว่า sub เอง
ไม่แล้วเอายอดวิวไปทำอะไรได้ตังค์
ตอนนี้เนี่ยไอ้เหี้ยคือมึงเข้าใจไหมว่าแก่แล้วกูก็หาเงินกินบ้านทำมาหาแดกไม่มีคนจ้างกูแล้วไอ้สัตว์ กูก็ต้องหากินทางนี้ YouTube มันจ่าย
ตอนนี้ลูกน้องผมรับสมัครเด็กข้างไข่เด็กนวดขาลุงสมัครไง เงินเดือน
มึงจะให้กูมานวดไข่นวดขาให้ลูกน้องมึง
ใช่ เช็ดตูดก็ได้เช็ดตูดอ่ะเช็ดตูด
อ่ะกูขอ1,000มา
เรื่องอะไรน้อง มือมึงล้างยังไม่ออก
เป็นกินหีวัวหีวัวมาอะไรแต่
จ่ายกูมา 1,000
ไม่ละบ้าน
ไอ้
มีอะไรบ้างนะนกยูงเหรอ
นกยูงดูดเลือดได้
ดูเลือดได้แล้วต้มกินป่ะ
มึงจะกินต้มนกยูงไอ้สัตว์
เอาไก่อะไก่อะ
ไก่มี
ไก่เดินหรือบิน
บินเนี่ยไอ้เหี้ยไก่บ้านพ่อมึงเดิน เฮ้ยไก่เดินไอ้สัตว์
มีไก่ชนขายป่ะ
เฮ้ยมีไก่ชนกูเนี่ยนะไก่ชนที่ฟาร์มนะลุงโทนี่ฟาร์มนะแต่คือเตะครั้งเดียวแม่งตายเป็นคอกอ่ะ
เออ เออ คือเตะไก่เราตาย
ไก่กูตาย อ่ะตอนนี้นะฮะเราอยู่กับโป้เชิญยิ้มนะครับทีนี้นะครับทีนี้โป้กูบอกตามตรงเลยสัตว์มึงไปแจกเงินเนี่ยเฮียคือชาวบ้านก็มาลุ่มล้อมกูถามความรู้สึกเลยอ่ะเป็นการเป็นงานไอ้สัตว์มึงเข้าใจป่ะ
ก็คือผมทำงานต่างประเทศก็อยากมีสปอนเซอร์คือต้องเข้าใจคนไทยมันเล่นการพนันอยู่แล้ว
อ่า อืม
เราไปห้ามที่อะไรมันไม่ได้อยู่แล้วแต่เราไม่เคยที่จะไปชักชวนให้ใครเล่นทุกวันนี้มันมีพวกอะไรนะที่พวกก๊อปไลค์คลิปอ่ะก๊อปคลิป
อืม กูเห็นเต็มเลยเฮียที่ไปก๊อปคลิปมึงอ่ะ
ก๊อปคลิปมาปักหมุดพอมันปักลิงก์ปุ๊บเนี่ยคนก็เข้าไปโดนโกงมันทำให้เราออกมาต้องพูด
คืออันนี้เป็นการเป็นงานนะครับคือมึงมีความรู้สึกไงที่แบบเขาแบบบางคนก็แบบใส่เสื้อซอมซ่อมาแล้วก็แบบมารอรับเงินแจกมีความรู้สึกยังไงตอนนั้น
เราก็เคยผ่านจุดแบบไม่มีเงินมาไงเราก็รู้ว่าแม่ง
ไม่มีเงินจริงๆเลยอ่ะโป้ตอนที่โป้ไม่มีเงินจริงๆเลย
โอ้ นอนสนามหลวงอ่ะ
ไปขาย
ไม่
แถวคลองหลอดป่ะ
นอนสนามหลวงก็คือไม่มีที่นอน
เอ้ยโป้มึงเอาดีๆ
จริงๆ
คลองหลอดที่มึงยืนต้นไหน
<laughs> ต้นเดียวกับมึงไงเหี้ย
ทำไมมันไม่มีจนกระทั่งแบบต้องไป
ก็เล่นจนหมดไง
เล่นตั้งแต่อายุเท่าไหร่
เล่น 12
ดีไหมการพนัน
ก็มันอยู่ที่คนไงกว่าเราจะผ่านจุดนั้นมาได้กว่าเราจะรู้ซึ้งถึงพระธรรมมันเนี่ยมัน
สายเกินไปแล้วแต่ว่าตอนนี้ณเวลานี้ถามว่าเดือดร้อนไหม
ก็สายเกินไปแล้ว ตอนนี้มันไม่เดือดร้อนอยู่แล้วเพราะเราโชคดีเราได้ผู้ใหญ่
อ๋อมีผู้ใหญ่
เราได้ผู้ใหญ่เราได้
คอย support เราต้องการอะไรก็จัดให้เรา
บริษัทจากต่างประเทศคอย support เรา แต่เราไม่ได้ไปแบบว่าไปเชิญชวนให้ใครมาเล่น
ก็คือไม่ได้เอาแบบเดิมแล้วไม่ได้เชิญชวนแล้วเมื่อก่อนอาจจะมีโน่นนี่นั่นแต่ว่าณเวลานี้เราก็โป้ขอรองเท้าได้ไหมคู่นี้ไอสัตว์เนี่ยกูขอรองเท้าไอ้โป้
อืม เออ เมื่อก่อนอาจจะมีเล่นชวนอันนี้ ไม่ผมจะเอาไว้ตบหน้าลุงอยู่นะ
ไม่ได้เฮียโป้เนี่ย นะคู่นี้นะกูจะไปใส่ไปฟาร์มไอ้เฮียวันนี้กูมาขอรองเท้าไอ้โป้คู่นึงเนี่ย
อืม
เฮียโป้แม่งใส่พอดีเลยอะ
ให้ได้แต่ลุงต้องคาบไปนะ
เออให้ได้เลยลุงต้องข้ามไป
โอ้ยเฮียกูช้อนหน้าแม่งเลยสัตว์ ฝากเตือนนะครับการพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับแล้วก็ไม่แนะนำให้ทุกท่านหรือเด็กที่ชมอยู่ตอนนี้นะ
ทำตาม
ทำตามนะฮะไม่ควรเด็ดขาดนะฮะเด็กอายุต่ำกว่า18ปีไอสัตว์จูงแขนพ่อแขนแม่มานั่งฟัง อายุ 13-14 ปีเนี่ยโป้เริ่มที่จะเข้าไปในวงการพอเริ่มเข้าไปวงการเนี่ย มันชอบเหรอมันมีความรู้สึกได้ไหมตอนแรกๆตอน
มันก็ได้มาแล้วก็เสีย ได้มาเสียไปมันก็อยู่แค่นี้
ได้1,000เสีย
ตอนแรกถ้า13 14เล่นก็หลักหมื่นแล้ว
แล้วเอาเงินมาจากไหนตอนนั้นเอาเงิน
คือตอนนั้นพ่อแม่มีตังค์ไง
ก็ขอเงินพ่อแม่
ไม่ขโมย
ขโมยเสื้อผ้า
ไม่ขอ
ใช้วิธีการขโมย
ขโมยยันเสื้อผ้าในบ้านไปขาย
เฮ้ย นี่นะครับฟังไว้นะครับว่านี่ครับคือนี่คือการพนันนะฮะการพนันนี่คือตั้งแต่อายุตั้งแต่ 13 34 ปีของเสี่ยโป้นะเสี่ยโป้อานนท์นะครับแล้วก็ต้องบอกตรงนี้เลยนะครับว่าการพนันแม่งไม่ได้ทำให้เราชีวิตดีขึ้นแต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาฟังต่อนะครับว่ามาเริ่มที่จะแบบว่าจับจุดตัวเองได้ยังไงว่าพักก่อนนะเว้ยเรื่องการพนันอะไรเงี้ย
ก็
มันไม่มีเงินหรือเปล่า
23 24มันคือมันหมดแบบโอ้โหหมดแบบไม่มีใครเอาแล้วอ่ะ
ไม่มีแล้ว พอโป้23 24 ปีเนี่ยโป้รู้สึกว่ามันหมดแล้วใช่ไหม
มันหมด
แล้วสิ่งแรกเลยที่โป้นึกถึงคือเงินไม่มีในกระเป๋าเนี่ย นึกถึงใครคนแรกอยากจะ
นึกถึงพ่อแม่เนี่ยแหละแต่ก็เขาก็ไม่มีแล้วตอนนั้นนะเขาก็ไม่มีแล้วแต่ว่ามันมีผู้ใหญ่คนหนึ่งตอนที่เราทะเลาะกับสสคนหนึ่งอ่ะได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเรา
อืม แล้วก็
ก็คือให้เรามาทำทุน10 ล้าน
ให้ ตอนที่ให้10 ล้านอายุเท่าไหร่
ประมาณไม่กี่ปีเนี่ย3 ปีเนี่ย
เมื่อ3 ปีที่แล้ว10 ล้านเขาให้มาเลย
ก็คือให้คือเขาแบบ
เขารู้จักภูมิหลังโป้ไหม
เขาก็ไม่รู้จักเราเลยแต่เขาได้เคยได้ยินชื่อเสียงเราอย่างเงี้ย เขาว่าให้เราบอกว่าเอ้ยไปเบิกเล่นเลยไปเบิกเล่นเลยมึงเล่นเท่าไหร่มึงได้มึงเท่าไหร่มึงเอาไป
แล้ววันนั้นได้เงินมา10 ล้าน
ไม่เขาให้เบิก 10 ล้านแต่เราเล่นได้มา40-50
แล้วยังไงต่อ
ล้านวันนั้นอ่ะ
เฮียอายุแค่24 ปีอ่ะ
อืม
แล้วกูได้เงินอย่างเงี้ย
อืม
เฮียมึงจะเอาเงินไปใช้อะไรอะโป้
คือตอนนั้นเราก็เคยจำมาแล้วไงเคยผ่านมาแล้วเงินอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้
มันเป็นเงินร้อน
อืม
แต่อยู่กับเราไม่นาน
ใช่เราก็รีบลงธุรกิจให้หมดดีกว่า
ก็เลยเอาไปทำธุรกิจ
ก็เหลือไว้ส่วนหนึ่งเอาไว้เล่นมั่งอย่างเงี้ย อืม
แต่ก็คำว่าส่วนหนึ่งเอาไว้เล่นเนี่ยเท่าไหร่
ก็ประมาณ10 ล้าน
เอ้ยเมืองไทยมันมีบ่อนแต่ทีนี้เนี่ยคือ แล้วเราไปเข้าบ่อนตรงนั้นใช่ไหมโป้ไปทุกบ่อนเลย
คือเราเข้าทุกบ่อนน่ะไปทุกบ่อนแต่เราจะเล่นทรงนี้คือได้เอาสดเสียซอยจ่ายอย่างเงี้ย
แล้วมีแบบติดไหม
ก็เสียซอยจ่ายก็ติดทุกบ่อนเนี่ย
แล้วทำไงทีนี้
ก็บางบ่อนก็ทะเลาะกันบางบ่อนก็ยอม
เคยเจอเหตุการณ์แบบที่คิดว่าร้ายแรงที่สุดอะโป้
ก็มี
ยังไงเขาทำอะไรเรา
มีก็ทะเลาะเลยก็ยิงกัน
ยิงกันในบ่อนหรือว่าข้างนอก
ก็เรายิงเขาก่อนเลยอย่างเงี้ยเราให้ลูกน้องยิงเราก็ตัวเราก็ออก
แล้วเจ็บไหม
หืม
เจ็บไหมมีใครเจ็บมีอะไรไหม
ไม่มี
ป้องกันตัวแล้วก็หนีไปหนีใครหนีมัน
อืม
แล้วตอนช่วงที่หนีเนี่ยมากลับมาบ้านไหมหรือว่าล่องลอยเป็นคนที่แบบไปเรื่อย
ร่องรอยผมไม่ค่อยอยู่บ้านนะไม่ค่อยอยู่บ้านแต่ตอนนี้เราอยู่ตัวแล้วก็เราก็อยู่บ้านได้
แล้วภรรยาคนนี้สวยมากเลยนะเมียมึงอะ
อืม
เมียสวยมาก
<laughs>
ไอ้เหี้ยคือแบบมันตาบอดปะวะ
อะไรนะอ่ะเขาอยู่กันมานาน
ไม่เมียมึงตาบอดหรือเปล่า
<laughs> ผมหล่อไง
คือเมียสวยมากไอสัตว์คือแบบชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
โอ้โอ้
อุนะอุที่ดูอยู่ตอนนี้กดแชร์ให้ด้วยนะอุนะ
อืม
คือเธอสวยมากแล้วอยู่กับอุมานานหรือยังครับ
13 ปีผมมีลูกตั้งแต่อายุ13
13นี่ปี้ไปแล้ว
คือเราโตไวไงเพราะตอน12เนี่ยเราโดนคดีแล้วเราเริ่มเกเรตั้งแต่10 ขวบ11 ขวบแล้ว12นี่โดนข้อหาแรกนะเสพยาข้อหาสองก็ปล้นถ่วงน้ำ
ปล้นถ่วงน้ำ
<coughs> ปล้นพยายามฆ่าถ่วงน้ำที่มีข่าวเคยมีข่าวปล้นนักศึกษา
อันนี้เรื่องจริงไหมเนี่ยมึง
มึงก็ไปเช็คดิเฮีย
แล้วได้เข้าสถานพินิจไหม
เข้าไปครั้งหนึ่ง7 วันเข้าข้อหาคดีเสพแต่คดี
แล้วมึงจำไหมโป้ไอ้เหี้ยคือแบบมึงจำไหมไอ้เหี้ยคือกูเคยทำผิดแล้วมึงทำอีกไหม
ก็จำไงจำทุกวันนี้ก็ไม่ถึงแบบถ้าไม่โดนอะไรเราก็ไม่ไปอะไรกับใคร
นี่นะครับก็เสี้ยวหนึ่งเราอาจจะสนุกสนานมาแต่ว่าตอนนี้นะฮะกูบอกเลยชีวิตเสี่ยโป้หรือโป้อานนท์นะฮะมันก็ไอ้เหี้ยคือแบบ
มันอยู่จุดอิ่มตัวแล้วคือ
มันไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรแล้วอ่ะนึกภาพออกไหม
ผมก็เตือนเยาวชนไว้ก่อนแล้วกันว่า
ครับ
ชีวิตอย่างนี้ไม่มีความสุขแล้วไม่ใช่คนทุกคนที่จะมายืนจุดแบบนี้ได้ มันไม่ใช่คนทุกคน
ไม่ใช่ว่าใครจะทำได้แบบเสี่ยโป้ไม่ใช่นะครับแต่อย่างนี้ละกันโป้คือสุดท้ายเลยเราฝากหน่อยว่าอยากจะเตือนอะไรเยาวชนครับโป้
อย่ามาเสี่ยงอย่ามายุ่งกับพวกนี้เลยดีกว่าการพนัน
อย่าเข้าใกล้
ยาเสพติดนักเลงชีวิตไม่ตายก็ติดคุกไปทางไม่มีคำชื่นชม ถ้าอย่างเงี้ยบริจาคเนี่ยมีคำชื่นชมทั้งนั้น
ถูกต้องโหสุดยอดแล้วครับวันนี้นะฮะก็ ขอบคุณโป้มากนะครับแล้วก็ขอด่าไอ้โป้ไม่มีใครกล้าด่าไอ้โป้นะเดี๋ยววันนี้กูจะด่าไอ้โป้นะฮะ
เอาด่าเลยลุงเอา ด่า
เฮ้ยเฮ้ย
ด่า
เฮ้ย
เอาด่าดิ
เฮ้ย
ด่าดิ
เฮ้ยเฮ้ยพวกมึง
ด่าดิเอา
ใจเย็นดิ
ด่าดิ
ใจเย็น กูจะเป็นคนด่าคนแรกนะแต่กูจะเป็นคนด่าไอ้โป้คนแรกนะ นะหนึ่ง มึง record ได้ไอ้เหี้ยไอ้โป้ไอ้หน้าเหี้ย
ผมไม่โกรธกูหน้าหีอยู่แล้ว
โอเคไปแล้วครับขอบคุณมากนะครับทุกคนขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับไปแล้วครับอย่าลืมกดติดตามช่อง NaHeeChannel เฮ้ยโป้ฝากหน่อยโป้
อย่าลืมติดตามช่อง NaHeeChannel ช่วยเขาหน่อยกดติดตามคนละกิ๊กกิ๊กกิ๊กช่วย
กดกระดิ่งด้วยสัตว์กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งด้วยช่วยคนแก่ทำบุญไปสงสารพวกไม่มีแดกอะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายทางโน้นด้วยครับไปแล้วครับไปแล้วครับ